กับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนผม Lonely Dogg นะครับผมพบกันอีกแล้ว และคลิปนี้เราก็อยู่กันใน Not Alone คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะครับ เรื่องย่อของเกมนี้ก็คือเราเป็นแม่บ้านนะครับ ถูกว่าจ้างมาให้ทำความสะอาดตอนเวลากลางคืนอีกแล้วนะครับ โดยลูกค้าคนสำคัญของเรา เขาเพิ่งจัดปาร์ตี้กันเสร็จในค่ำคืนนั้นนะครับ ก็เลยจ้างเรามาให้เก็บกวาดให้หน่อย เขาอาจจะต้องใช้บ้านในตอนเช้าทำนู่นนี่นั่นอะไร ต้องเตรียมพร้อมบ้านให้สะอาดอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็เลยต้องมาทำความสะอาดให้เขาในเวลากลางคืน เกมทำความสะอาดกลางคืนอีกแล้ว โอเคครับ มันจะลงเอยยังไง และมันคงไม่ง่ายแน่นอน เพราะฉะนั้นเราไปเริ่มกันเลยครับ อืม เปิดมา โอ้ มันหนาวจัดเลย ฉันเกลียดเวลาที่ต้องทำงานเวลาพระอาทิตย์ตกดินเลย ไม่ชอบจริงๆนะครับ ทำงานพระอาทิตย์ตกดินนี้ อากาศมันหนาว นี่มี เทปครับ
Hey Anna, how you doing? Hope you have a good rest back.
เจนเขาบอ กว่าเฮ้แอนนา ทำอะไรอยู่ ฉันหวังว่าคุณจะมีเวลาพักผ่อนที่ดีนะ เพราะว่าบ้านน่ะมันเหมือนกับภัยพิบัติเลย เฮ้ย
These times I need you the most.
คืออะไรวะ เวลานี้ฉันต้องการคุณจริงๆ แล้วก็ถอน หายใจนะครับ
Get back from recess like this, but you know how things are.
ฉันขอโทษสำหรับฉันขอโทษที่ต้องทำให้คุณกลับมาจากการพักผ่อนแบบนี้ แต่คุณก็รู้ดีว่ามันเป็นยังไง
We had a party last night and John woke up feeling sick, so we headed up to the hospital.
เรามีปาร์ตี้เมื่อคืนที่ผ่านมาและจอห์นตื่นมารู้สึกป่วย แล้วเราก็พาเขาไปที่โรงพยาบาล
The kids are asleep still. They almost pulled up an all-nighter yesterday.
จอห์นน่าจะคือเด็กนะครับ เด็กยังคงหลับอยู่ พวกเขาเกือบจะแบบว่าปาร์ตี้หนักกันทั้งคืนปะเมื่อวานนี้ yesterday
Anyways, there is a to-do list right on top of the table.
ถึงอย่างไรนั้นมีลิสต์สิ่งที่ต้องทำอยู่ทางด้านขวาของบนโต๊ะนะครับ เราจะกลับมาในเร็วๆนี้ แต่ฉันแน่ใจว่าคุณได้สิ่งนั้น คุณทำมาดีตลอด ขอให้โชคดีที่บ้านนี้ แอนนา ขอให้โชคดีในนั้นด้วยนะ ไม่ใช่ในบ้านด้วยนะ ชิบหายแล้วไง มีสิ่งที่ต้องทำอยู่บนโต๊ะ โต๊ะไหนวะ ก็คือเราเหมือนเป็นเพื่อนเจ้าของบ้านไหม เราชื่อแอนนา ของบ้านชื่อเจน สิ่งที่ต้องทำอยู่บนโต๊ะ แล้วผมเดินวนทำไมวะเนี่ย ยังออกจากบ้านตอนนี้ไม่ได้ โอ้โห อย่างนี้เลยเหรอ โอ้ ปิดทำไม ใครให้ปิด โอ้โห อย่างมืด โอเค ไม้กวาด ต้องใช้ไหม กดอะไรได้บ้างเนี่ย โอ้ แล้วมืดอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ เปิดไฟได้ไหม โอ้ ปิดทำไม ไป อยู่บนโต๊ะ โต๊ะไหนอะ นี่เหรอ โอ้โห จาน เต็มเลย น่าจะโต๊ะข้างในนะ ล็อก ห้องนี้ไหม เปิดไฟโหมืดจัด โอ้โห ทำไมมันมืดแบบนี้ล่ะ มองไม่เห็นอะไรเลย ไฟอยู่ไหน อืม โอ้ขนลุก อือหือ แล้วแบบมันมืดๆด้วยนะ เก็บอะไรได้มั่งเนี่ย เก็บอะไรไม่ได้เลย อ๋อเนี่ยโต๊ะนี้ปะ นี่ปะ ไม่ใช่แล้ว นี่อ่ะโน้ต โอเค โห ห้าสิบเก้าชิ้น ทิ้งขยะ อย่างเยอะ เก็บเสื้อผ้าด้วย สิบเจ็ดชิ้น ซักเสื้อผ้า ปั่นแห้ง ปลุกเด็ก เด็กป่วยวะ โห อย่างเยอะเลยอ่ะ กดอะไรทิ้ง เก็บอ่ะ กดไม่ได้อ่ะ กดไม่ได้ เอ้อ <laughs> ฉันเพิ่งพักผ่อนมาแท้ๆ แต่เขากลับทำบ้านเละหนักขนาดนี้เลยนะครับ รู้อะไรไหม นี่เป็นเวลาที่ดีที่สุดที่จะอยู่คนเดียว ฉันคิดว่าฉันอยากเล่น อยากเล่นเพลงนะครับ ก็คือ ว่าแล้วทำไมเก็บจานบนโต๊ะไม่ได้ คือ ตัวเราไม่อยากทำความสะอาดนะครับ บอกว่าอยากเล่นเพลงซะแล้ว กดอะไรไม่ได้เลย นี่แหละที่ฉันกำลังพูดถึง เพลงนี้นะครับ อ๋อ ก็คือต้องมีเพลงในการบิ้วบรรยากาศซะหน่อยจะได้ไม่เบื่อ ทำความสะอาดหนักๆขนาดนี้ โห แต่เพลงแม่งแบบอย่างหลอนอะขี้บุหรี่ด้วยปะขี้บุหรี่ก็ไม่เว้นนะ โอ้โห เพลงหลอนเกิน เสื้อผ้าด้วยปะ เกงลงเกงใน โอ้โห เพลง เสื้อผ้านะยังเก็บไม่ได้ต้องเก็บขยะที่อยู่บนโต๊ะก่อน แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเนี่ย เก็บเก็บไป กี่คนวะเนี่ย ทำไมกินกันเละขนาดนี้วะ อ่ะ ไป แก้ว อันนั้นไอ้บนโต๊ะไอ้สี่เหลี่ยมนั่นเก็บได้ไหมเนี่ย ไม่น่าได้นะ ไฟเปิดแล้ววะ โคตรมืดเลย อื้อหือ นี่อะไรอะ เครื่องเล่นเหรอ ไม่น่าเกี่ยวเนาะ ห้องไหนห้องนี้เหรอ ห้องอะไรวะโคตรมืดเลย อ๋อห้องซักรีด อือหือทำไมมันทำมืดเกมมืดจัง โอ้โห เละหมดเลยครับ เสื้อพงเสื้อผ้า มีไฟฉายด้วย เออเมื่อกี้อะไร คืออะไรอะ ถุงยางเหรอ หรือเปล่า เรียบร้อยแล้วนะห้องนี้ ไปต่อ ข้างบนด้วยไหมเนี่ย โอ้โหทำไมมันมืดจังวะ นี่ห้องอะไรห้องล็อก ข้างนอกเลย อืมเก็บให้หมด เก็บให้เรียบร้อย จานต้องล้างไหมเนี่ยมาเป็นแผ่นเลย ไม่ถึงเวลานะเก็บก่อน ทำความสะอาดอีกแล้ว เรียบร้อยแล้วไหมเนี่ย น่าเข้าไปได้แล้วมั้ง เก็บอย่างอื่น ข้างบนด้วยปะเราไปดูลิสต์ก่อนว่าครบยัง ห้าสิบสี่ชิ้น ตัวนี้ล็อก น่าจะใช่แล้วแหละข้างบนด้วย อ่ะขึ้นไปข้างบนหู สยองว่ะเว้ย ล็อก เก็บตรงไหนพลาดวะ ขยะขยะ ขยะตรงไหนพลาด จะหลอนเสียงเพลงเลยแหละ อ๋อนี่นี่ ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด ครบแล้วป่ะ ห้าเก้าแล้วครบแล้ว ห้าสิบแปดขาดชิ้นหนึ่งอ่ะนี่ป่ะ มันไม่ใช่ อยู่ตามพื้นนี่แหละ อืมหายชิ้นหนึ่ง เวรกรรม ชิ้นไหนวะ เพลงแบบนี้เหรอวะ ทำให้มึงมาทำความสะอาดได้ดี โอ้ เวรกรรมจริง ห้องนี้เข้าไม่ได้ ชิ้นหนึ่ง อ๋อ ติดตู้เย็นอีก ชิ้นหนึ่ง อ๋อ แก้ว ครบ ครบแล้วไปดูลิสต์ ดึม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  เก็บขยะทั้งหมด โอเค ขยะเหรอ ขยะไหนวะ เฮ้ย อะไรวะ โอ้ ตกใจ ขนลุก ขยะอะไรวะ Take out trash เก็บไปหมดแล้ววะ อืม เนี่ยเหรอ ขยะอะไรวะ ไม่เข้าใจ ขยะ ขยะอยู่ไหนเนี่ยเหรอ อ๋อ นี่ถุงขยะ บ้า มันบ้าจริง มันหนักมากเลยเนี่ย เอาไปทิ้งข้างนอกบ้านก่อน โห หนักมากครับ โอเค อย่างยังราบรื่นปกติดีนะ มันมีเสียงขยะ ทิ้งขยะนิดหน่อย เรียบร้อยแล้วกลับเข้าบ้าน ฮู้ หืม ทำไมอยู่ดีเพลงหยุด เอาแล้วไง กู ไปดูดิ ทำไมเพลงหยุด หืม มันไม่ปกติแล้ว ตอนแรกก็ดีๆ เล่นเพลงไป อืม ถึงยังไงก็ฉันก็ต้องมีงานต้องทำเยอะไปหมดเลย ช่างมัน ไม่เป็นไร กูเปิดทำไมวะเนี่ย
<laughs> No, no, no.
ฉันต้องทำงานต่อนะ Pick up all the clothes เก็บเสื้อผ้าทั้งหมด โอเค ห้องนู้นอีกใช่ไหม ทำไมมืดมืดมืดวะ เงาอะไรหลอนหมดหมดแล้วเนี่ย ทุยลิ้มพันแล้ว เฮ้ยมันมีมีเสียงเดินด้วยอะ เนี่ย มีเสียงเดินด้วยขนลุกว่ะ เก็บหืม อ๋อนี่คือประตู ประตูเข้าไป เปิดไม่ได้ มันเปิดไม่ได้ครับตอนนี้ เลื่อนได้ไหม เลื่อนก็ไม่ได้นะ เก็บเสื้อผ้าให้หมดก่อน ปาร์ตี้กันมันต้องทิ้งเสื้อผ้าเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ ห้องนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วไปเก็บอันนี้ต่อเนาะ เก็บของต่อ ห้องนี้ก็เข้าไม่ได้เหมือนเดิม ที่พื้นอีกนี่หว่าเต็มเลย โอ้มันมืดมากอะ เก็บ ครบยังนี่ นี่อีก ถ้าครบแล้วมันน่าจะมีเสียงเตือนขึ้นมาเนาะ สิบหกอีกแล้วอีกตัวนึงอยู่ไหน ตัวหนึ่งอยู่ไหน นี่ไง เรียบร้อยเสร็จ ต่อไปอะไร ดูเหมือนจะปกตินะเอาผ้าไปซักใช่ไหม โอเค เนี่ยซักผ้าทั้งหมดแล้วก็ปั่นแห้ง โอเค เรียบง่ายไม่มีอะไร เสื้อเครื่องสั่นแบบเหมือนจะพัง เสร็จแล้วปะ ปิดประตูได้ไหม รู้สึกไม่ดีว่ะ โอเคซักเสร็จเอาไปปั่นแห้ง ชื่อ เอาละต่อไปก็ ปั่นแห้ง อืม รู้สึกอยู่ในนี้เหมือนปลอดภัยยังไงไม่รู้แต่ ผนังห้องแม่ง โอ้โห เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ฉันต้องหาบางอย่างเพื่อเปิดไฟ ชิบหายแล้ว มืดสัตว์ เอ๊ะนี่อะไรอะ ไฟฉายเหรอ โคตรมืด มองไม่เห็นอะไรเลย อืม โอ้โห อะไรวะ อะไรอะ อ้า อ้า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว อะไรอ่ะ อ้า อ้า ตึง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  เชี่ยอะไรวะ part one นะครับ ยังมีต่อ part two ด้วย แล้วเมื่อกี้หุ่นอะไรก็ไม่รู้วิ่งใส่เรา ลูกเหรอ ลูกของเจนเหรอ ลูกของเจนแบบว่าเหมือนเหมือนผีเข้าปะเมื่อกี้ ผมก็ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันคืออะไร ต้องติดตามต่อ part สองแล้วล่ะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ Not Alone ถ้าเกิดว่ามี part สองออกมาผมจะรีบเล่นนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อะไรอ่ะ